ทุกคนต้องเคยผ่านช่วงเวลาที่เหมือนแบตหมดทั้งกายและใจ ไม่มีเรี่ยวแรงจะลุก ไม่มีไฟจะสู้ต่อ ไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่จากตรงไหน มันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือช่วงเวลาพักของหัวใจ ในวันที่เหนื่อยจนไม่อยากแม้แต่จะฝัน สิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่แรงบันดาลใจที่หรูหรา แต่คือบางอย่างที่ทำให้กลับมายืนได้อีกครั้ง มันมีวิธีที่ง่ายและใช้ได้จริง คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทันที แค่ปรับเปลี่ยนวิธีมองชีวิต ลองทำสิ่งเล็กๆบางอย่าง ที่ใครหลายคนทำแล้วได้ผล และนี่คือวิธีที่จะพาคุณมาเติมไฟของหัวใจ ให้คุณลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้อย่างมั่นคง เริ่มจากหยุดโทษตัวเองก่อนเลย หลายๆคนที่หมดไฟ เพราะใจแบกคำว่าทำไมฉันไม่เก่งพอ แต่ยิ่งโทษตัวเองก็ยิ่งรู้สึกผิด ยิ่งติดหล่มความเศร้า คนที่รักตัวเองเป็น เขาเริ่มจากการให้อภัยตัวเองก่อน คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบในทุกวัน ทำผิดได้ ทำพลาดได้ เหนื่อยล้าอ่อนแรงได้ ล้มได้แต่อย่าเหยียบซ้ำตัวเอง พูดดีกับตัวเองเหมือนที่คุณปลอบใจเพื่อนรัก อย่าใช้คำแรงๆกับใจของเราอีกเลย เพราะกำลังใจที่ดีที่สุด มักเริ่มจากหัวใจของคุณเอง หันมาเห็นค่าตัวเองอีกครั้ง แล้วทุกอย่างจะเริ่มสบายใจขึ้น ต่อด้วยการจัดมุมเล็กๆให้จิตใจได้พัก บางทีความเหนื่อยไม่ใช่เพราะงาน แต่เพราะไม่มีที่ให้จิตใจได้หายใจ ลองจัดพื้นที่เล็กๆในบ้าน ให้เป็นมุมที่สงบ ไม่ต้องหรู แค่มีแสงแดด มีลมโชยเบาๆ มีความเงียบสงบ นั่งเฉยๆแล้วปล่อยให้ใจพักนิ่ง โดยไม่ต้องทำอะไร ฟังเสียงนก ฟังเสียงลม ฟังเสียงตัวเองหายใจ แค่นี้คุณจะรู้ว่า เราไม่ได้ต้องทำอะไรตลอดเวลา เพราะบางทีการไม่ทำอะไร คือการฟื้นฟูพลังที่ดีที่สุด อย่าให้ทั้งชีวิตมีแต่เดินหน้าโดยไม่มีที่ถอย มุมเล็กๆนี้แหละจะกลายเป็นที่เติมไฟหัวใจในทุกวัน หันกลับมาดูแลร่างกายตัวเองแบบง่ายๆ ในวันที่ใจหมดแรง บางทีร่างกายก็ส่งสัญญาณเตือน นอนพอไหม ดื่มน้ำพอไหม ขยับตัวบ้างหรือเปล่า คนที่หายเหนื่อยใจไว เขาเริ่มจากร่างกาย กินของอุ่นๆ ออกกำลังกายเบาๆ เดินเล่นสักสิบนาที ไม่ต้องไปโรงยิม ไม่ต้องวิ่งมาราธอน แค่ปลุกระบบในร่างกาย ให้กลับมาหายใจเต็มปอด เพราะเมื่อร่างกายเริ่มไหว ใจก็จะเริ่มเชื่อว่าเรายังไปต่อได้ บางทีสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่คำพูด แต่คือการได้พักจริงๆ เริ่มดูแลตัวเองเหมือนดูแลคนสำคัญสักคน แล้วคุณจะดีขึ้นได้แน่นอน หยิบปากกาออกมาแล้วเขียนความคิดของตัวเอง วิธีง่ายที่สุดในการเคลียร์ใจ คือการระบายมันออกมา เขียนอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในหัวคุณ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องเรียบเรียง จะบ่น จะเศร้า จะสับสน ก็ปล่อยมันออกมาให้หมด เหมือนยกก้อนหิน ที่แบกอยู่ในใจออกทีละก้อน แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่า แท้จริงคุณคิดอะไรอยู่ เขียนทุกเช้า หรือตอนก่อนนอน วันละหน้าก็พอ เพียงไม่กี่วัน คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น นี่คือพื้นที่ที่ปลอดภัย ที่ไม่มีใครจะมาตัดสินคุณได้ และบางทีคำตอบที่คุณตามหา ก็อยู่ในสมุดเล่มนั้นแหละ ตั้งเป้าหมายที่ง่ายๆ แค่ทำให้ได้ทีละนิด เวลาที่คุณหมดไฟ อย่ากดดันตัวเองให้เปลี่ยนโลกภายในคืนเดียว แค่ลุกขึ้นจากเตียง พับผ้าห่มเก็บที่นอน ล้างหน้าล้างตา ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ความรู้สึกว่าฉันทำมันได้ จะค่อยๆเติมพลังให้กลับมา ถ้าคุณยังฝืนวิ่งทั้งที่ใจไม่พร้อม คุณก็จะยิ่งล้มลง แต่ถ้าเราเริ่มจากก้าวเล็กๆแล้วทำซ้ำ วันหนึ่งคุณจะยืนได้อีกครั้ง ใช้แนวคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นทุกวัน ไม่ต้องเร็วแต่ให้สม่ำเสมอ การค่อยๆเริ่มต้นใหม่ ดีกว่าการอยู่ที่เดิมแล้วโทษตัวเอง คนที่กลับมาได้ไวไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด แต่คือคนที่ยอมเริ่มต้นจากศูนย์อย่างไม่อาย อยู่กับคนที่เติมพลังใจให้เรา ไม่ใช่คนที่ดูดพลังจากเรา ลองสังเกตดูก็ได้ คนบางคนแค่คุยด้วยก็หนักใจตามไปด้วย แต่บางคนแค่ได้ยินเสียง ก็รู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจขึ้นมา เลือกคนให้ใจได้พัก ไม่ใช่คนที่เอาแต่บ่นหรือแข่งกับเรา คุณไม่ได้อ่อนแอที่ต้องการกำลังใจ แต่คุณฉลาดพอที่จะรู้ว่า ใครควรอยู่ในวงจรชีวิตคุณ คุยกับคนที่ฟังอย่างตั้งใจ บางทีคุณไม่ต้องการคำตอบ แค่มีใครฟังด้วยหัวใจก็พอ อย่าอยู่ใกล้คนที่พูดแต่เรื่องลบ แล้วบอกว่าก็โลกมันแย่ คุณเลือกสิ่งแวดล้อมของตัวเองได้ เพราะสิ่งแวดล้อมคืออาหารของจิตใจ ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆที่เรายังมีมันอยู่ ในวันที่ทุกอย่างดูไม่เข้าท่า ยังมีหลายอย่างที่คุณมี ลมหายใจที่ยังอยู่ ข้าวอุ่นๆสักจาน รอยยิ้มของคนข้างๆ เขียนลงมาวันละสามอย่าง ที่คุณรู้สึกขอบคุณ มันไม่ต้องใหญ่โตแต่อย่าลืมมองมัน สมองคนเรามีแนวโน้มจดจำเรื่องลบ การขอบคุณคือการฝึกสมอง ให้เห็นด้านบวกมากขึ้น และนั่นแหละคือจุดเริ่มของความหวัง คนที่ฝึกขอบคุณได้ในวันที่ล้ม มักจะลุกได้เร็วกว่าใคร เพราะเขายังเห็นแสงในวันที่มืด ทำให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันมากกว่ากังวลเรื่องของอนาคต การที่หมดไฟส่วนใหญ่แล้ว เกิดจากการแบกรับความกดดัน ของวันพรุ่งนี้มาไว้ในวันนี้ คิดซ้ำ คิดวน ว่าจะรอดไหม จะพังไหม แต่ความจริงก็คือ สิ่งที่เราจัดการได้คือตอนนี้เท่านั้น หัดอยู่กับลมหายใจ หัดทำสิ่งเล็กๆให้เต็มร้อย แค่ชงกาแฟให้หอม ปูผ้าให้เรียบ อ่านหนังสือสักสองสามหน้า ให้สมองรู้สึกว่าเราทำอะไรได้อยู่ เมื่อใจรู้สึกควบคุมบางอย่างได้ ใจคุณจะเริ่มมั่นคงขึ้น ปล่อยอนาคตให้เดินมาเอง คุณแค่จัดการตอนนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ตั้งเวลาพักจากโลกโซเชียลอย่างจริงจัง ความรู้สึกหมดไฟมักปนมากับความเปรียบเทียบ เราเห็นคนอื่นไปเที่ยว มีความสุข มีการงานที่ดี แล้วถามว่าทำไมเราถึงยังติดหล่มอยู่ตรงนี้ แต่คุณลืมไปว่าสิ่งที่เห็น คือมุมดีๆที่เขาเลือกโชว์ การพักจากหน้าจอ คือการคืนความจริงให้ตัวเอง ให้คุณได้อยู่กับสิ่งที่คุณมี ไม่ใช่สิ่งที่ขาดหายไป แค่ปิดโทรศัพท์สักหนึ่งถึงสองชั่วโมงต่อวัน แล้วใช้เวลานั้นทำอะไรที่ได้จับต้องจริงๆ คุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวามากกว่าการไถหน้าจอมือถือไปวันๆ ลองทำสิ่งใหม่ๆเล็กๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อน บางทีสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ไม่ใช่เป้าหมายใหม่อะไรเลย แต่คือประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อาจเป็นการปลูกต้นไม้ วาดรูปที่ชอบ ลองเรียนออนไลน์ ไม่ต้องเก่งแค่ให้ใจได้รู้ว่า ยังมีอะไรน่าตื่นเต้น การทำสิ่งใหม่ช่วยเปิดช่องให้สมองหลั่งสารความสุข เหมือนใจได้ออกไปเที่ยวในโลกใบเล็ก คุณอาจไม่ชอบมัน แต่มันจะดึงคุณออกจากหลุมเดิม แค่สิ่งเล็กๆก็พอไม่ต้องใหญ่โต เพราะสิ่งใหม่เท่ากับพลังใหม่ ยังไม่ต้องรีบให้อภัยทุกคน แต่ต้องให้อภัยตัวเองก่อน บางทีสิ่งที่หล่อเลี้ยงความหมดไฟ คือความเจ็บจากคนอื่น คุณพยายามลืม พยายามให้อภัยเร็วเกินไป ทั้งที่ใจยังบอบช้ำ ยังไม่หาย ยังร้องไห้อยู่ข้างใน คุณไม่จำเป็นต้องให้อภัยเขาทันที แต่คุณต้องไม่เอาความผิดของเขามาลงที่ตัวเอง หัดพูดกับตัวเองว่าฉันเจ็บแต่ฉันยังมีค่า แล้วค่อยๆเยียวยาหัวใจในแบบของคุณ อย่าเร่งหายจากแผลที่ยังสด การยอมรับว่าเรายังไม่พร้อมให้อภัย ก็คือการรักตัวเองอย่างหนึ่ง ปรับความคิดเรื่องของความสำเร็จ เราโตมากับคำว่าต้องเก่ง คำว่าต้องรวย คำว่าต้องเร็ว แต่ความจริงชีวิตไม่ใช่การแข่งขันเสมอไป คุณมีสิทธิ์พักโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด มีสิทธิ์เติบโตช้าๆแบบเข้าใจตัวเอง บางคนวิ่งได้เร็วมากแต่ยังหลงทางอยู่ บางคนก้าวช้าแต่มั่นคงในเส้นทางและจุดหมาย ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายเดียวกันของทุกคน อย่าตีค่าชีวิตตัวเองด้วยกรอบของใคร คุณแค่ต้องรู้ว่าแบบไหน คือความสำเร็จที่หัวใจของคุณรู้สึกดีจริงๆ กลับมาทำสิ่งที่เคยรักแม้จะเล็กน้อย บางทีการที่เราหมดไฟ เพราะลืมสิ่งที่เคยทำให้ใจพองโต เคยชอบวาดรูป เคยเล่นดนตรี เคยฟังเพลงเก่าๆ ลองกลับไปทำมันอีกครั้ง แม้จะแค่ห้านาทีหรือสิบนาที มันอาจไม่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ทันที แต่มันช่วยเตือนว่าคุณยังเป็นตัวคุณอยู่ คุณไม่ได้สูญหายคุณแค่หลงทางชั่วคราว ดึงตัวเองกลับมาจากสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้ แล้วใช้ความสุขเล็กๆนั้นเป็นแสงนำทาง ทุกคนมีบางอย่างที่ทำแล้วอบอุ่นหัวใจ ไปตามหามันให้เจออีกครั้ง หัดพูดคำว่าไม่ อย่างกล้าหาญ ความเหนื่อยใจหลายครั้งไม่ได้มาจากสิ่งที่เราทำ แต่มาจากสิ่งที่เราฝืนทำให้คนอื่นพอใจ คุณมีสิทธิปฏิเสธงานที่ไม่ไหว คุณมีสิทธิ์บอกว่าวันนี้ยังไม่พร้อม คนฉลาดไม่ใช่คนที่ยอมทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรควรให้ อะไรที่เราควรเก็บไว้ การบอกว่าไม่ คือการเคารพตัวเอง ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมองว่าใจแคบ เพราะคนที่รักคุณจริงจะเข้าใจว่าคุณต้องรักตัวเองก่อน ปรับเปลี่ยนคำถามในหัวให้มันต่างออกไป จากเดิมที่เคยถามว่าทำไมชีวิตฉันถึงพังขนาดนี้ ลองถามว่าฉันจะดูแลตัวเองยังไงได้บ้างในวันนี้ คำถามที่ดีจะพาเราไปหาคำตอบที่ดี มันคือการชี้นำสมอง ให้โฟกัสในทิศทางที่เป็นประโยชน์ อย่าทำร้ายตัวเองด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ คุณไม่ต้องรู้ทั้งหมดในวันนี้ แค่รู้ว่าก้าวต่อไปคืออะไรก็เพียงพอแล้ว ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ และคำถามใหม่คือประตูบานใหม่ของชีวิต ทำอะไรดีๆให้คนอื่นบ้าง แม้ใจจะยังไม่เต็มร้อย บางครั้งเราเติมพลังให้ตัวเองได้ ผ่านรอยยิ้มของคนอื่น แค่พูดดีกับพนักงานร้านกาแฟ บอกรักพ่อแม่ หรือส่งข้อความหาคนที่คิดถึง สิ่งเล็กๆที่ให้จากใจ จะย้อนกลับมาเยียวยาเราเอง เพราะความรู้สึกว่าฉันยังมีคุณค่า มักจะเกิดขึ้นตอนเราทำให้คนอื่นรู้สึกดี คุณไม่ต้องรอให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนถึงจะให้ แค่คุณยิ้มโลกก็อาจเปลี่ยนไปเล็กๆแล้ว ในวันที่หัวใจห่อเหี่ยว ความเมตตาคือปุ๋ยที่ดีที่สุด อย่าเอาชีวิตไปเทียบกับใครอีกเลย คุณไม่รู้หรอกว่าคนที่ดูดีในวันนี้เขาผ่านอะไรมาบ้าง และคุณก็ไม่จำเป็นต้องมีชีวิตเหมือนใคร การเปรียบเทียบกับคนอื่น คือตัวขโมยความสุขที่แนบเนียนที่สุด คุณแค่ต้องเทียบตัวเอง กับตัวคุณเองของเมื่อวานนี้ ถ้าคุณดีกว่าเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็เก่งมากแล้ว อย่าใช้ชีวิตตามสูตรสำเร็จของคนอื่น เพราะสุดท้ายคุณต้องอยู่กับผลลัพธ์เอง คนที่พอใจในเส้นทางของตัวเอง จะมีพลังลุกขึ้นแม้จะล้มลงหลายครั้ง และคุณก็ทำแบบนั้นได้ บอกตัวเองทุกวันว่าฉันยังมีความหวังอยู่ แม้มันจะดูเป็นคำพูดที่ซ้ำๆ แต่มันคือเข็มทิศของจิตใจ เพราะคนที่ยังเชื่อ จะยังเดินไปยังจุดหมาย ในวันที่ไม่มีใครให้กำลังใจ ให้คุณเป็นคนนั้นให้ตัวเอง พูดกับกระจกบอกตัวเองว่าฉันจะผ่านมันไปได้ ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องปลุกใจ แค่พูดเบาๆด้วยความรัก เหมือนแม่ปลอบลูกๆ เหมือนเพื่อนที่มาจับมือ คำพูดของคุณคือพลังที่ใกล้ที่สุด คุณอาจไม่รู้ว่าคุณแกร่งแค่ไหน แต่ความหวังเล็กๆนี่แหละจะพาคุณไปได้ไกลกว่าที่คุณคิด คุณจงจำไว้ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ บนโลกมีอีกหลายล้านคน ที่กำลังหมดไฟเหมือนคุณ คุณไม่ได้แปลกจากคนอื่นๆ ไม่ได้ล้มเหลวอะไรเลย คุณแค่เป็นมนุษย์ที่เหนื่อย และต้องการหยุดพักใจ มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือช่วงจังหวะที่ต้องหยุดหายใจ แล้วพอคุณพร้อมเมื่อไหร่ และเมื่อนั้นคุณจะลุกขึ้นได้อีกครั้ง ถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว ลองแชร์ความรู้สึกให้คนที่ไว้ใจ หรือแม้แต่การเขียนมาอ่านแบบนี้ ก็ถือว่าได้เยียวยาหัวใจแล้ว คุณยังมีคุณค่าพอ แม้ในวันที่คุณไม่รู้สึกถึงมัน และโลกยังรอคุณกลับมายิ้มอีกครั้งเสมอ ขอให้คุณอย่าหมดความศรัทธาในตัวคุณเอง แม้ชีวิตจะไม่เป็นไปตามแผนที่เราได้วาดมันไว้ แม้คุณจะล้มลงหลายครั้ง แต่ไม่มีใครกำหนดตอนจบของเรื่องนี้ได้นอกจากคุณ แค่ลุกขึ้นวันละนิด หายใจให้มันลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่าฉันยังอยู่ ทุกๆ ครั้งที่คุณลุกขึ้นมา นั่นแหละคือชัยชนะ คุณไม่ต้องเร่งรีบ และไม่ต้องออกตัวแรง แค่จริงใจและซื่อสัตย์กับความรู้สึก คุณมีสิทธิ์ที่จะเหนื่อย และมีสิทธิ์ที่จะกลับมา เพราะคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่มีวันที่จะล้มลงแบบถาวร